นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ณ บัดนี้ เป็นเวลาฟังธรรม เป็นเวลา ปฏิบัติธรรม เป็นเวลาสู้กับกิเลสมารสังขารมาร ที่เรา สู้มันยังไม่ได้นั้นให้ได้ชัยชนะ มารกิเลส สังขารมาร ได้แก่จิตปรุงจิตแต่ง สังขารมารจิตปรุงแต่งนี้ ยากที่คนเราจะเอาชนะได้ มันปรุงแต่งคิดนึกอะไรต่อมิอะไรจิตใจเราไม่ตั้งมั่นให้ดี ย่อมหวั่นไหวไปตาม ที่มันปรุงแต่งขึ้นมา สังขารมารสังขาร แปลว่าปรุงว่าแต่ง ไม่สงบระงับปรุงโน้นแต่งนี่อยู่ตลอดเวลา เมื่อมาถึงเวลานั่งสมาธิภาวนาขัดสมาธิเสร็จเรียบร้อยแล้วอย่าไปเชื่อไปหลง กิเลสมาร มารคือกิเลส กิเลสราคะกิเลสโทสะกิเลสโมหะ ก็เป็นมารตัวสำคัญแต่ละอย่างละอย่าง เพราะว่าผู้ปฏิบัติภาวนายังข้ามมารเหล่านี้ไม่ได้ ก็ตกอยู่ให้มารเหล่านี้ ทำจิตทำใจของตัวเองให้หวั่นไหวสั่นสะเทือนเป็นทุกข์เป็นร้อน โยในกิเลสราคะโทสะโมหะ เวลามันทำให้เดือดร้อนวุ่นวายจนถึงทุกโทมนัสคับแค้นแน่นใจร้องไห้น้ำตาไหลบ่นเพ้อลำไร สิ่งเหล่านี้เมื่อมันมีอยู่ในจิตใจของผู้ใด ผู้นั้นมันมีความทุกข์ความเดือดร้อน คือมันเกิดขึ้นในจิต มันทำจิตใจของคนเราให้เศร้าหมองขุ่นมัว ด้วยเหตุนี้พระพุทธเจ้าท่านจึงให้นั่งขัดสมาธิแอเพชร ทำใจของตนให้องอาจกล้าหาญ ไม่ยอมแพ้ต่อ <coughs> สังขารมารกิเลสมาร พยามารเสนามาร บริวารมารทั้งหลายแหละ คำว่ามารมารไม่ใช่ผู้ดีวิเศษ มันเป็นผู้คอยฆ่าคอยทำลาย จิตใจของผู้ปฏิบัติหรือผู้ปฏิบัติทั้งหลาย จะบำเพ็ญบารมีอันใด เจ้าสังขารมารพยามารนี้ มันต้องลัดทางแหละ จะทำบุญให้ทาน มันก็สละความตนีเหนียวแน่นไม่ได้ คือ มารทางนั้น จะรักษาศีล ก็มีมารเบียดเบียนในเวลารักษาศีล ก็เพราะจิตไม่ตั้งมั่น จิตหวั่นไหว จิตเป็นทุกข์เป็นร้อนอยู่ตลอดเวลา มันจึงพ่ายแพ้ต่อมารกิเลส พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลาย เมื่อก่อนท่านยังไม่รู้หรือว่ารู้ไม่เท่าเอาไม่ทัน ก็พ่ายแพ้ต่อมารกิเลสเหล่านี้อยู่ พระพุทธเจ้าดูเวลาท่านที่จะเอาชนะมารกิเลส ภาวนาแบบไหนเวลาใดมันก็พ่ายแพ้กับมารกิเลส ที่จะไม่พ่ายแพ้ได้คือพระองค์ ตั้งใจ แน่วแน่ เอาตายสู้ ที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้นะไม่ใช่ง่ายๆเรียกว่า ระหว่างความเป็นกับความตาย สู้กันกงนั้น ถ้าไม่ได้ตรัสรู้พระองค์ก็นั่งตาย ให้มันแห้งเหมือนกบย่าง กบตายกบย่าง คือพระองค์ไม่หวั่นไหวอีกแล้วไม่ตามหลังพญามารไม่ให้พญามารมาหลอกลวงตาหูจมูกลิ้นของพระองค์อีกต่อไป พระองค์ตั้งสัจจะอธิษฐานใจลงไปว่า ถ้าไม่ได้ตรัสรู้หรือว่าตัดกิเลสละกิเลสราคะโทสะโมหะ ไม่เสร็จสิ้นลงไป จะไม่ลุกจะไม่ไปแสวงหาบิณฑบาตมาเลี้ยง รูปธรรมนามธรรมอันนี้ ท่านจะปล่อยทิ้งให้มันตายอยู่นะ เราทุกคนก็ให้มีจิตใจอันแน่วแน่เด็ดขาด ถ้าไม่เด็ดขาดมันก็มาหลอกลวงอยู่นั่นแหละ ตั้งใจให้มั่น พุทโธทุกลมหายใจ นึกถึงความตายให้ได้ทุกลมหายใจ อันมรณะภัยคือความตายนี้ประมาทไม่ได้ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนในป่าในเขา ก็หลวงพี่สององค์ไปภูเขาโน่น ก็คือความตาย เขามาบอกข่าวว่าพวกเราทั้งหลายที่อยู่ถ้ำผาปล่องนี่ทุกคน ไม่ว่าหญิงชายเด่นเถน ใครก็ต้องตายนะ มันมาบอกข่าวอย่างนั้นแหละ อย่าได้ประมาท ว่าเรายังเด็กยังหนุ่มอยู่ไม่ตาย เมื่อเวลามันมาถึงเข้า ไม่ได้เลือกหน้าและไม่ได้ยกเว้น ไม่ยกเว้นเป็นพิเศษ พระพุทธเจ้ายังดับขันธ์เข้าสู่นฤพาน พระอรหันตาขีณาสพ จบพรหมจรรย์แล้วยังดับขันธ์เข้าสู่นฤพาน อุบาสกอุบาสิกาศรัทธาผู้ทนุบำรุงพระพุทธศาสนาในสมัยครั้งพุทธกาล ยังดับขันธ์เข้าสู่นฤพานไป แม้เราทุกคนผู้ได้ยินได้ฟังอยู่เดี๋ยวนี้ก็ให้นึกเตือนใจของตนให้ได้ว่า หนีไม่พ้นจะหลบไปทางไหน หลบไม่ให้แก่ก็ไม่ได้ จะว่าเราไม่แก่ไม่ได้ มันแก่ไปทุก ชั่วโมงนาทีวินาที แก่ไปทุกวันทุกเดือนทุกปี ไม่ได้อยู่เฉยๆความแก่มันไม่ได้อยู่เฉยมันแก่ชราเรื่อยไป อันความเจ็บไข้ได้ป่วยมันก็มีอยู่ตลอดเวลาแต่เราตามไม่เห็นเท่านั้นแหละ พยาธิโลคาคอยจะบั่นทอนชีวิตของแต่ละบุคคลนั้นมีเต็มตัวเต็มกายเต็มใจอยู่ มรณะภัยคือความตายนั้นท่านเปรียบเหมือนอย่างว่าเพชฌฆาต ฆ่าคน ผิดกฎหมาย เงื้อมือขึ้นไปสุดแล้ว ดาบยังเหลือแต่ฟันลงมาเท่านั้นแหละ อันความตายนั้น จง ระลึกดูให้รู้แจ้งด้วยสติปัญญาของตัวเอง ว่าเมื่อฟันลงมาเมื่อใดก็คอขาดตายเมื่อนั้น ยังจะมาทำเล่นอยู่ได้หรือ ยกจิตใจขึ้นมาตั้งใจให้มั่น อย่าได้หวั่นไหว เจ็บมันจะเจ็บไปถึงไหนก็แค่ตายนั่นแหละ อยู่ดีสบายอยู่ไปถึงไหนก็แค่ตาย เด็กก็ไปแค่ตาย หนุ่มก็ไปแค่ตาย หญิงก็ไปแค่ตาย ชายก็ไปแค่ตาย แก่ชราแล้วไม่ตายไม่ได้ เมื่อมาถึงบุคคลผู้ใด จะเอา โยนให้คนอื่นก็ไม่ได้ ให้ผู้อื่นช่วยก็ไม่ได้ ช่วยได้นิดนิดหน่อยหน่อย พาไปโรงพยาบาลเท่านั้นแหละ คันมันจะเอาจริงๆโรงพยาบาลก็ไม่มีท่าสู้ นายหมอแพทย์ก็ยังตาย ภาษาอะไรเราไม่ได้เป็นนายแพทย์นายหมอ หมอยังตายได้ ต้องภาวนาให้มันพ้นจากความตาย ตายนี้พ้นได้ มีทางพ้นไปได้ อยู่ที่ละกิเลส ล้างกิเลสในหัวใจให้หมดสิ้น ล้างจนไม่มีความโกรธความขัดเคืองในหัวใจ ที่ไม่พอใจทั้งหมด ก็ไม่มี คือว่าท่านล้างออกไปท่านละ ละก็ว่าได้ ล้างก็ว่าได้ ทิ้งก็ว่าได้ ไม่โกรธให้ใคร ไม่โลภอยากได้ของใคร ไม่พยาบาทอาฆาตจองเวรใคร มุ่งหวังให้แก่ทุกๆคน ทุกตัวสัตว์ มีความสุขความสบายตาม หน้าที่ของตนของตน อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน จิตใจของผู้ภาวนาสงบตั้งมั่น คำว่าเมตตาคือจิตใจตั้งมั่นอยู่ในใจนั่นแหละ เป็นเมตตาอย่างสูง จิตใจมุ่งหวัง ให้มนุษย์และสัตว์โลกทั้งหลาย ทั้งอยู่ใกล้อยู่ไกลที่ไหนก็ตาม ให้เขามีความสุขความสบายทั่วหน้ากัน มีจิตเจตนาเพ่งเล็งอยู่ในจิตใจนี้ กิเลสกองไหนที่มันยังทำจิตใจของตัวเองให้เศร้าหมองขุ่นมัว รีบตัดรีบละออกไป มันเลิกไม่ได้ละไม่ได้ก็นึกถึงความตาย ตายแล้วมันเอาไปได้ที่ไหน มีใครเวลาก่อนจะตายก็ขนลำเลียงสมบัติในโลกนี้ไปก่อน เวลาตายแล้วจะได้ไปกินไปใช้ในโลกหน้ามีที่ไหน ไม่มี จิตมันหลงต่างหาก ยึดว่าตัวกูของกูตัวเราของเราตัวข้าของข้า ชื่อนี้นามนี้เป็นของเราเป็นตัวเรา นี่คือว่าจิตมันหลง จิตไม่รู้แจ้ง ว่าตัวจะต้องตาย หรือคนทั้งหลายจะต้องตาย ใครจะว่าดุร้ายป้ายสีให้ก็ให้มองเห็นว่า เขาก็ต้องตาย เราคือตัวเรากายจิต ของเรานี่ก็ต้องตายจากกันไป เราจะมาโกรธมาโลภมาหลงมายึดหน้าถือตายึดอะไรต่อมิอะไรไปทำไม ปล่อยวางให้มันหมดสิ้น จนกิเลสราคะไม่มีในจิตในตัวบุคคลผู้นั้นกิเลสโทสะไม่มีในตัวในใจบุคคลผู้นั้น กิเลสโมหะไม่มีในจิตในใจในตัวบุคคลผู้นั้น ถ้ามันยังมีอยู่มันก็เป็นไฟหม้อนรกเผาหัวใจ คือเป็นคนเกียจค้านภาวนา หลงไหลอยู่แค่ความสุข ความสบายนิดๆหน่อยๆ เลิกละกิเลสราคะโทสะโมหะในจิตไม่หมดสิ้น มันก็มาทุกข์มาร้อนอย่างนี้ <coughs> พระพุทธเจ้าพระอริยเจ้าทั้งหลาย ท่านภาวนาละกิเลส ไม่รู้ว่าอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดละให้มันหมดสิ้นก็แล้วกัน มันสิ้นไปจะไปหาผู้อื่นมารับรองพระพุทธเจ้ามารับรองไม่ได้ สิ้นไม่สิ้นตัวเองต้องรู้ในใจตัวเอง มันหมดมันสิ้นมันก็ไม่มีความโกรธอยู่ในใจ ไม่มีความร้อนเรื่องความโกรธอยู่ในใจ ความรักก็ไม่มีความชังก็ไม่มีการอิจฉาตาร้อนแก่มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายก็ไม่มี ไม่มีไม่ใช่คำพูดมันเป็นที่จิตใจเลิกละกิเลสตัณหาในใจของตัวเองทุกๆคน คำพูดพูดได้เขียนได้อะไรได้แต่ว่าถ้ากิเลสในใจ การบำเพ็ญภาวนาในใจไม่เต็มที่เต็มฐานไม่ภาวนาให้มัน เต็มที่แล้วมันก็ติดอยู่นั่นละไฟไหม้หัวใจ ราคะกินาไฟไหม้หัวใจ ใครไปหลงไปยึดไปถือนั่นแหละจะได้ทุกข์ เวลาตายพลัดพรากจากกันล่ะก็ร้องไห้น้ำตาไหลบนเพ้อลำไหลไปตามภาษา ของคนขี้เกียจภาวนาคนไม่ละกิเลส ฉะนั้นเราต้องเตรียมตัวละกิเลสตั้งแต่วินาทีเดี๋ยวนี้เป็นต้นไป มันจะสิ้นสุดไม่สิ้นสุดเป็นเรื่องของความเพียร ของผู้ปฏิบัตินั้น ไม่ใช่คำพูดมันเป็นความเพียร พระพุทธเจ้าพระองค์จึงทรงตรัสไว้ว่าวิริเยนะทุกขมัจเจติ บุคคลจะล่วงทุกข์ไปได้เพราะความเพียร เมื่อมีความเพียรความหมั่นความขยันขันแข็งไม่ท้อแท้อ่อนแอในหัวใจ มันเต็มที่เมื่อใดมันก็พ้นทุกข์ได้ พ้นทุกข์พ้นภัย พ้นอันตรายต่างๆนานา มันเป็นเรื่องจิตพ้นไม่ใช่คำพูดพ้นไม่ใช่ตัวหนังสือพ้น ผมแม่นกิเลสขี้อวดมันอยากพ้น เป็นการปรารภความเพียร กิเลสมารสังขารมาร ทุกกิเลสนั่นแหละ พระพุทธเจ้าท่านฆ่าท่านทำลาย ด้วยความเพียรความหมั่นความขยันด้วยความไม่ท้อแท้อ่อนแอในหัวใจ ท่านเลิกได้ท่านละได้ท่านตัดได้ จึงสอนพวกเราทั้งหลายว่า อย่าหลงไปตามกิเลส จงบำเพ็ญ การเลิกการละอยู่ในใจของตัวเองให้ได้ตลอดเวลา สิ่งใดมันล่วงไปแล้วก็ไม่เก็บเอามาคิดให้เป็นทุกข์เป็นร้อนอีก สิ่งใดที่ยังไม่ถึงก็ไม่เอามาคิดมานึกให้มันเป็นทุกข์เป็นร้อน ที่มันร้อนเพราะกิเลสมันมีอยู่ในใจ ถ้ากิเลสภาวนา ทำความเพียรเอาจนหมดกิเลส กิเลสราคะก็หมดไปกิเลสโทสะโมหะก็หมดไปสิ้นไป แม้ร่างกายจะอยู่ในโลกใจก็มีอยู่ในโลกพูดจาปราศัยอยู่ในโลกแต่ว่าจิตใจท่านไม่ทุกข์ไม่ร้อน ใครจะว่าอย่างไรไม่ว่าอย่างไรจิตใจท่านก็ไม่ทุกข์ไม่ร้อนตามบุคคล สบายท่านก็ไม่หลงไม่สบายท่านก็ไม่หลง อันความไม่สบายและสบายมันเป็นธรรมดาของโลก โลกนี้ท่านว่า โลกธรรม8ประการ มีความสบายกายสบายใจ แล้วก็มีความไม่สบายกายไม่สบายใจคือมีสุขมีทุกข์อยู่อย่างนี้เอง มีสรรเสริญก็ต้องมีติเตียนนินทาเป็นธรรมดาของโลกอย่างนี้ มีลาภเสื่อมลาภได้ มันเป็นธรรมดาอย่างนี้ มียศเสื่อมยศ ถอดยศ มันมีเป็นธรรมดาอย่างนี้ จิตผู้รู้ผู้ภาวนาไปอยู่ที่ไหนทำไมไม่เร่งภาวนา ให้มันหลุดมันพ้นไปเสียที มาเกิดมาแก่มาเจ็บมาไข้มาตายแล้วจะไม่ให้มันตายท่าเดียวได้ยังไงไม่ได้ เกิดแล้วมันก็ตั้งอยู่มันก็ดับไปเกิดแล้วมันต้องตาย ไม่ตายวันนี้วันหน้ามันตายไม่ตายเดือนนี้เดือนหน้ามันตายไม่ตายปีนี้ปีต่อๆไปมันตายได้ ให้รู้ไว้ให้เข้าใจไว้ แล้วจิตใจอย่าได้มัวเมา หลงไหลไปกับกิเลสกามวัตถุกาม มาหลงล่องให้หัวเราะอยู่นี่ไม่มีที่สิ้นสุด ก้อนทุกข์กองทุกข์ เต็มตัวทุกคน จงภาวนาดูให้รู้แจ้งด้วยสติปัญญา ไม่ใช่คนอื่นจะมาทำให้ปฏิบัติให้ไม่มี ตัวเองแหละปฏิบัติตัวเอง อัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตน ตนทำบาปตนก็ได้ลุกได้รับทุกข์เอง ตนทำบุญบุญก็ได้ให้ความสุขแก่บุคคลผู้นั้น บุญบาปเป็นของเที่ยงแท้แน่นอนใครทำบาปบาปย่อมให้ผล ใครทำบุญกุศลบุญกุศลย่อมตามให้ผล แต่ว่าบางอย่างบางประการมันไม่ทันกับใจกิเลสมนุษย์ ก็เลยเข้าใจว่า ทำบุญก็ไม่เห็นผล แต่ว่าบาปนั้นไม่ได้ทำก็ได้เห็นผล คือจิตมันไม่พอใจในบาปแล้วก็พอใจในบุญ แต่เวลาทำบุญมันมีเวลาทำน้อย เวลาทำบาปนั้นมันเยอะแยะเวลามันให้ผลไม่ชอบบาปชอบบุญไปได้ยังไง มันอยู่ที่ ตัวเองกระทำ ทั้งนั้น ไม่มีใครทำให้ เมื่อผู้ปฏิบัติมารู้ได้เข้าใจอย่างนี้ท่านจึงไม่ถอยความเพียร ใครไม่ทำพระพุทธเจ้าก็ทำพระอริยเจ้าทั้งหลายท่านก็ทำบุญให้ทานรักษาศีลภาวนา เมื่อยังอยู่ในขั้นใดขั้นหนึ่งท่านก็ทำไปตามหน้าที่ จนเต็มกำลังความสามารถอาจหาญ ผลที่สุด มันก็ไม่มี สิ่งใดที่จะมาเป็นอุปสรรคขัดขวางได้ พ้นทุกข์ถึงนิพพาน ของพระอริยสงฆ์สาวกเจ้าทั้งหลาย ฉะนั้นเราท่านทั้งหลายยังมีชีวิตลมหายใจอยู่ จงตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ก็จะมีแต่ความสุขความเจริญ ในทางพุทธศาสนาดังแสดงมาก็สมควรด้วยกาลเวลา เอวังก็มีด้วยประกาศฉนี้ สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคายุโกภวะ อภิวาทนาสีริสนิจังบุทธาปจายโนจตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง